สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องอสมที่เคารพทุกท่านครับ พบกันวันนี้วันที่ สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ใกล้ๆ สี่ทุ่มครับ มาบอกข่าวนี้พี่น้องอสมครับ กรณีมีการโพสต์การแชร์กันในโลกโซเชียลออนไลน์บอกว่ายกเลิกอสม เอาเงินไปสนับสนุน เพิ่มให้ผู้สูงอายุ หรือว่าพูดง่ายๆว่ายุบอสม แล้วเงินค่าบริการอสมนั้นไปจ่ายเพิ่มให้เพิ่มเบี้ยยังชีพให้ผู้สูงอายุทำนองนี้นะครับ อันนั้นเป็นข่าวไม่จริงนะครับ หรือว่าข่าวปลอมนะครับ กรมสนับสนุนบริการสุขภาพกระทรวงสาธารณสุข ไม่มีนโยบายยกเลิกอสมนะครับ เมื่อวานนี้ครับวันที่ สิบเจ็ด เมษายน สองห้าหกแปด ศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมแห่งประเทศไทยก็ได้โพสต์ข่าวนี้แล้วครับ ที่เว็บไซต์ ศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมประเทศไทยบอกว่า ยกเลิกอสม เอาเงินไปสนับสนุนโครงการผู้สูงอายุนั้น เป็นข้อมูลเท็จนะครับ เนื่องจากได้มีการชี้แจงออกมาแล้วจากกรมสนับสนุนบริการสุขภาพหรือว่ากรมสบส ชี้แจงว่าไม่มีนโยบายยกเลิกอสมจังหวัดระยอง และไม่มี นโยบายยกเลิกอสมจังหวัดอื่นๆนะครับ เพราะฉะนั้น การที่มีการโพสต์แชร์กันในกรณียกเลิกอสมเอาเงินไปจ่ายเพิ่มให้ผู้สูงอายุนั้น จึงเป็นข่าวไม่จริงนะครับ อันนี้ก็นำมาแจ้งให้กับพี่น้องอสมทราบครับสำหรับพี่น้องอสมท่านใดอยากจะอ่านรายละเอียดอ่านใครที่ใช้ Facebook ครับ อ่านได้ที่ลิงก์คอมเมนต์แรกใต้คลิปนี้ครับ เป็นลิงก์ที่ศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมแห่งประเทศไทยเขาโพสต์ข่าววันที่ สิบเจ็ด เมษายนเมื่อวานนี้ครับ กรณี ยกเลิกอสมแล้วเงินไปจ่ายสนับสนุนผู้สูงอายุนั่นแหละ เป็นข้อมูลไม่จริงนะครับ ก็ไปอ่านดูได้นะครับที่ลิงก์คอมเมนต์แรกใต้คลิปนี้ครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ